ปล้นคนตาย บุญและบาปคืออำนาจลึกลับที่คอยควบคุมโชคชะตาชีวิตของทุกคนให้เป็นไปตามกฎแห่งกรรมที่ได้ทำไว้ บุคคลทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามเขาต้องได้รับผลของกรรมนั้นไม่ช้าก็เร็วอย่างแน่นอน แต่เนื่องจากกรรมบางอย่างหรือการกระทำบางคราวไม่มีผลปรากฏชัดในทันที เลยทำให้ปรารภกันมาว่าทำดีไม่เห็นได้ดีส่วนคนที่ทำชั่วอยู่แท้ๆกลับมั่งมีสีสุขด้วยซ้ำไป เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่ากรรมชั่วที่เขากำลังทำอยู่ยังไม่ทันให้ผลแต่กรรมดีที่เขาเคยทำไว้ก่อนถึงวาระให้ผล ในขณะที่ผู้นั้นกำลังทำชั่วอยู่จึงทำให้เขาได้รับผลดีดังกล่าว ความจริงกรรมดีกรรมชั่วจะคอยติดตามบุคคลผู้นั้นอยู่เสมอเหมือนเงาที่ติดตามตัว กรรมดีย่อมให้ผลดีกรรมชั่วย่อมให้ผลชั่วกรรมจะให้ผลก็ต่อเมื่อวิบากแก่กล้าเต็มที่แล้วเพราะมันมีความสลับซับซ้อนและมีระยะเวลาฟักตัวตามสมควร แต่ถึงแม้จะช้านานเพียงใดก็ตามกรรมก็ตามสนองผู้กระทำได้ถูกต้องเสมอ เมื่อถึงคราวที่กรรมจะให้ผลถ้าเป็นกรรมชั่ววิบากของกรรมชั่วซึ่งแฝงอยู่ในจิตใจของเรานั่นเอง จะกระตุ้นเตือนให้ผู้นั้นตัดสินใจผิดพลาดหรือกระทำในสิ่งซึ่งจะนำไปสู่ผลร้ายยังไม่มีทางเลี่ยงได้ ทำให้ถึงแก่ความวิบัติพลัดพรากทันตาเห็นทีเดียว วิบากแห่งกรรมจึงเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นตัวที่น่ากลัวที่สุดบางครั้งอิทธิพลของกรรมมีการมาเตือนผู้นั้นโดยความฝันก่อนก็มีที่ท่านเรียกว่ากรรมนิมิตนั่นเอง คนที่จะตายด้วยอุปัตวเหตุมักจะฝันอะไรบางอย่างที่ทำให้เจ้าตัวไม่สบายใจหรือสังหรณ์ใจแปลกๆทำให้เขารู้สึกร้อนอกร้อนใจอยู่ในบ้านไม่ได้จะต้องออกไปนอกบ้านจนได้ทั้งที่ไม่มีธุระจำเป็นจะไปแต่อย่างใด และเพียงชั่วครู่ชั่วคราวต่อมาปรากฏว่าเขาก็ถูกรถชนตายเสียแล้ว หรือได้รับอันตรายอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างคาดไม่ถึงทีเดียว ดังมีเรื่องจริงซึ่งเกิดขึ้นกับบุคคลผู้หนึ่ง ที่แสดงเห็นถึงผลของกรรมที่ทำไว้ได้เป็นอย่างดี ถนนมิตรภาพซึ่งตัดผ่านภูมิประเทศอันเป็นป่าและเขาลัดเลาะไปตามหุบเขาและเหวลึกพื้นถนนจึงสูงบ้างต่ำบ้างประกอบกับมีทางโค้งอันตรายอยู่หลายแห่ง อีกทั้งปัจจุบันก็มีรถวิ่งผ่านเส้นทางสายนี้มากมายอีกด้วย จึงก่อให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งสร้างความสูญเสียแก่ชีวิตและทรัพย์สินปีหนึ่งปีหนึ่งไม่ใช่น้อย ทางโค้งซับม่วงก็เป็นอีกแห่งหนึ่งซึ่งมักจะเกิดอุบัติเหตุอยู่เสมอแทบจะทุกเดือนก็ว่าได้ ทางโค้งแห่งนี้อยู่เลยอำเภอปากช่องไปประมาณสี่กิโลเมตรเศษ บริเวณสองฟากถนนแห่งนี้เต็มไปด้วยซากชิ้นส่วนต่างๆของรถยนต์ซึ่งหักพังกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปอีกทั้งมีศาลเพียงตาหลายหลังตั้งอยู่เรียงราย จากการที่เกิดอุบัติเหตุที่ทางโค้งแห่งนี้อยู่เสมอทำให้ชาวบ้านในละแวกนั้นต่างคอยหาโอกาสเพื่อแย่งชิงทรัพย์สินเงินทองสิ่งของมีค่าต่างๆจากผู้เคราะห์ร้ายที่ประสบอุบัติเหตุยังไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรมแต่อย่างใด ในบรรดาชาวบ้านที่หากินอยู่บนความทุกข์ของผู้อื่นและโชคดีกว่าใครก็ได้แก่ลุงชมนั่นเองอายุของแกประมาณห้าสิบปีมีภรรยาอยู่ในวัยเดียวกันและมีบุตรชายสองคนโตเป็นหนุ่มแล้ว ครอบครัวของแกมีอาชีพรับจ้างทั่วไปฐานะจึงค่อนข้างยากจนมากแต่เนื่องจากบ้านของลุงชมอยู่ใกล้กับทางโค้งซับม่วงพอดี เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นครั้งใดแกจึงไปถึงที่เกิดเหตุก่อนผู้อื่นและแกก็มักจะได้สิ่งของมีค่าต่างๆอยู่เสมอจนกระทั่งเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด คืนหนึ่งเวลาประมาณสองทุ่มเศษก็มีเหตุการณ์อันทำให้ชีวิตของลุงชมต้องเปลี่ยนไป เมื่อมีรถสิบล้อเกิดชนกับรถโดยสารเข้าอย่างจังเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ปรากฏว่าผู้ที่นั่งมากับรถสิบล้อถูกอัดก๊อปปี้ตายคาที่ทั้งสามคนส่วนผู้ที่นั่งมาในรถโดยสารตายทันทีอีกสิบเจ็ดคนนอกนั้นส่วนมากบาดเจ็บสาหัสนอนร้องครวญครางกันระงมไปหมดเลือดสดสดแดงฉานทั่วท้องถนนเป็นที่น่าสมเพชเวทนาต่อผู้ที่พบเห็นยิ่งนัก แต่ในยามเช่นนี้ผู้ที่มีจิตใจต่ำกลับกระทำการอันชั่วช้าเป็นการซ้ำเติมผู้เคราะห์ร้ายเหล่านั้นยิ่งขึ้นไปอีกโดยพากันเข้าไปยื้อแย่งหยิบฉวยเอาเงินทองสิ่งของมีค่าต่างๆกันอย่างชุลมุนวุ่นวายทีเดียว และหนึ่งในนั้นก็มีลุงชมมาร่วมกับเขาเหมือนเช่นเคยนอกจากจะได้สิ่งของต่างๆมามากมายแล้วแกยังเก็บกระเป๋าหนังได้ใบหนึ่งอีกด้วย หลังจากเหตุการณ์อันสยองขวัญผ่านไปได้ไม่นานนักชาวบ้านย่านนั้นต่างร่ำลือกันว่าลุงชมโชคดีที่เก็บกระเป๋าใบนั้นได้ เพราะมีเงินอยู่ในนั้นถึงสามแสนบาทเข้าใจว่าเป็นกระเป๋าของพ่อค้าซึ่งนั่งมากับรถสิบล้อคงเดินทางกลับหลังจากนำสินค้าไปขายที่กรุงเทพจึงนำเงินติดตัวมามากดังกล่าว จากอดีตคนขี้เมาหาเช้ากินค่ำก็แปรเปลี่ยนเป็นเสี่ยชมไปทันทีแกจัดการปลูกบ้านหลังใหญ่และสวยงามมากทีเดียว การแต่งตัวก็โก้ไม่เบามีเครื่องประดับเช่นสร้อยแหวนนาฬิกาอย่างครบครันซึ่งเครื่องประดับต่างๆเหล่านั้นล้วนแต่เป็นของที่แกได้มาจากผู้ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทั้งสิ้น คนเราเมื่อถึงคราวบุญภาวาสนาส่งจะทำการสิ่งใดก็ให้มีอันสมหวังอยู่ร่ำไป ลุงชมจึงหันมาทำการค้าขายพืชไร่ทุกชนิดกิจการค้าขายก็เจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วกลายเป็นคนที่มั่งมีที่ชาวบ้านในย่านนั้นต่างให้ความนับหน้าถือตา ชีวิตของลุงชมยังคงก้าวหน้าต่อไปอีกและจะเป็นเพราะบุพเพสันนิวาสหรืออย่างไรก็ไม่ทราบ ต่อมาปรากฏว่าลุงชมเกิดไปหลงรักสาวอายุคราวลูกซึ่งทำงานอยู่โรงงานทอกระสอบปากช่องเธอมีอายุเพียงยี่สิบห้าปีเท่านั้นรูปร่างหน้าตาจัดว่าสวยไม่น้อยทีเดียว ลุงชมได้จัดแจงขอหย่ากับภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากในเวลาต่อมา โดยจ่ายค่าเลี้ยงดูให้กับภรรยาและบุตรเป็นเงินถึงสองแสนบาท บุตรชายของแกจึงพาแม่ไปอยู่ที่อำเภอวังน้ำเย็นและไม่มีผู้ใดทราบข่าวคราวของแกอีกเลย ส่วนลุงชมก็จัดการสู่ขอหญิงสาวผู้นั้นและอยู่กินด้วยกันอย่างมีความสุขยิ่ง พระท่านว่าทรัพย์สิ่งใดที่ได้มาโดยไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมทรัพย์นั้นย่อมพินาศฉิบหายและก่อให้เกิดโทษแก่ผู้นั้นอีกด้วยคงจะเป็นเรื่องจริง เพราะนับตั้งแต่ลุงชมได้ภรรยาสาวมาอยู่กินด้วยกันปรากฏว่าการค้าขายต้องประสบกับการขาดทุนเรื่อยมาประกอบกับในระยะนั้นพืชไร่ราคาตกต่ำเป็นอย่างมาก ดังนั้นเพียงชั่วระยะเวลาสองปีต่อมาลุงชมค้าขายขาดทุนอย่างย่อยยับถึงกับหมดตัวเลยทีเดียวอีกทั้งบ้านพร้อมที่ดินก็ต้องเอาไปจำนองกับนายทุนที่ตลาดปากช่องอีกด้วย เมื่อถึงคราวอาภัพอับจนเพื่อนฝูงต่างก็เมินหน้าหนี ด้วยความกลุ้มใจลุงชมจึงหันมาดื่มเหล้าอย่างหนัก เมื่อยามเมาก็รู้สึกว่าความทุกข์ความกลุ้มใจหายไปสิ้น แต่พอส่างเมาเท่านั้นความทุกข์ความกลุ้มใจต่างๆก็เกิดขึ้นมาอีกแกจึงกลายเป็นคนขี้เมาอีกเหมือนเดิมสร้างความอิจฉาระอาใจแก่ภรรยาสาวของแกเป็นอย่างมาก เย็นวันหนึ่งลุงชมแต่งตัวอย่างโก้ทีเดียวและบอกภรรยาสาวว่า ดื่มเหล้าที่บ้านมานานแล้ววันนี้ขอไปดื่มเหล้าที่ตลาดให้ชื่นใจสักครั้ง ซึ่งตลาดก็อยู่ห่างจากบ้านของแกไม่มากนักภรรยาสาวของแกรู้สึกแปลกใจเหมือนกันเพราะตั้งแต่ยากจนลงลุงชมไม่เคยไปดื่มเหล้านอกบ้านนานแล้ว เมื่อไปถึงตลาดลุงชมก็สั่งเหล้ามาดื่มอย่างเบิกบานใจแกดื่มตั้งแต่เย็นจนมืดค่ำจึงเมาเข้าขั้นทีเดียว ครั้นได้เวลาปิดร้านเนื่องจากดึกมากแล้วลุงชมจึงเดินทางกลับบ้านอย่างทุลักทุเล โดยเดินเลาะริมถนนมิตรภาพมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงทางโค้งซับม่วงเกือบจะถึงบ้านของแกอยู่แล้ว ทันใดนั้นก็มีรถสิบล้อสองคันวิ่งตีคู่แข่งกันมาอย่างคึกคะนอง อีกคันก็ไม่ยอมให้แซง พอดีมีรถในทางตรงคันหนึ่งวิ่งสวนมาอย่างเร็วคนขับจึงต้องหักรถหลบชิดขอบทางอย่างกระทันหัน ทำให้รถคันนั้นทับร่างของลุงชมแหลกเหลวยังไม่มีชิ้นดีแทบจะไม่ได้ทีเดียว อนิจจาลุงชมผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยร่ำรวยและมีความสุขยิ่งจากการกระทำความชั่วในเบื้องต้น แต่ต้องมาจบชีวิตอย่างกลางถนนอย่างน่าอนาถสมกับที่เคยสร้างบาปกรรมไว้มาก อีกทั้งลุงชมร่ำรวยขึ้นมาก็จากสถานที่แห่งนี้สุดท้ายก็ต้องมาชดใช้กรรมที่ได้ทำไว้ตรงทางโค้งแห่งนี้เช่นกัน